สวัสดีครับคุณผู้ชม ครั้งนี้ก็จะเป็น review ของ deck starter deck หมายเลข2นะครับของสีน้ำเงิน ก็จะเป็นสาย Violence Bruce อันนี้ นะครับ เป็น deck แนว combo ก็คือการที่เป็น deck ที่กักของเก็บทรัพยากร นะครับ เพื่อที่จะปล่อยท่าใหญ่ ตีปิดในครั้งเดียว หรือปล่อยท่าใหญ่แล้วฝ่ายตรงข้าม ต่อให้ตียังไม่ตายแต่ว่าเขาก็แทบจะสวนกลับไม่ได้ แล้วเราค่อยตีปิดอีกทีหนึ่งก็จะเป็น deck สไตล์แบบนั้น ใครที่เคยเล่น deck สไปบัตเทอร์หรือว่าทาจิกเกษน่าจะเข้าใจ ทรงการเล่นประมาณนั้นนะครับ ก็จะเป็น deck รอปล่อยท่าใหญ่หรือบางที่ก็เรียกว่า deck ทำ quest นะครับ ซึ่งสำหรับ deck Violent Bruce เนี่ย การทำ quest ของมันก็คือ เก็บ soul ให้ถึงนะครับ คือมันจะอยู่ที่ตัว Violent Bruce เนี่ยแหละ เทคบอกว่าเมื่อเริ่ม ride phase ของคุณ คุณจะเข้าสู่สถานะพลังบวกชั่วอึดใจจนจบ turn หรือก็คือ Final Rush นะครับที่เรียกกัน ในอีกชื่อหนึ่ง อีกเทคหนึ่งบอกว่าเมื่อตีถ้าคุณอยู่ในสถานะ Final Rush ถอด soul 5แล้ว stand แถวหน้าทั้งหมดของคุณ stand rear guard แถวหน้าทั้งหมดของคุณ นะครับโอเคเงื่อนก็คือคุณก็จะเห็นว่ามันจะมีเงื่อนไขในการปล่อยท่าใหญ่อยู่ อันดับแรกก็คือคุณต้องยืนเป็น Bruce turn หนึ่งก่อน เพื่อที่อีก turn หนึ่งคุณจะได้เข้าสู่สถานะ Final Rush แล้วใช้ text ข้างล่างต่อได้ ซึ่งเทคข้างล่างก็ต้องการ soul อีก 5 นะครับ ก็หมายความว่าคุณต้องเก็บ soul ให้ได้ครบ 5 และคุณต้องอยู่รอดไปถึงอีก turn หนึ่งแล้วก็ด้วยความที่ deck นี้มันจะต้องตีให้แรงที่สุดเท่าที่ทำได้ ฉะนั้นเงื่อนไขอีกอย่างหนึ่งในการตีปิดของมันเลยกลายเป็นว่าคุณจะต้องมี Violent Bruce อีกใบอยู่ในมือด้วยเพื่อให้ใช้ Persona Ride บวกพลังแถวหน้าได้นั่นเอง เวลาคุณตีคุณจะได้มีเปอร์เซ็นต์ในการตีปิดสูงที่สุด ด้วยพลังที่แรงที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ แล้วก็ deck นี้จะตีได้5 wave เพราะอย่างที่บอกคือเวลามันตี มันจะเป็นเอาข้างซ้ายซ้ายตีขวาตี van ตี แล้ว van ตีเสร็จถอด soul 5 stand rear guard ซ้ายขวา แล้วเอาไอ้ซ้ายขวาที่ลุกขึ้นมาตีซ้ำอีกทีหนึ่ง ซึ่งถ้าเกิดคุณ Persona Ride ใน turn นี้แถวหน้าทั้งหมดมันจะพลังบวกหมื่นรวมถึงไอ้ตัวที่ ซึ่งไอ้ตัวที่ลุกขึ้นมาพลังมันก็จะยังบวกอยู่ นะครับ มันก็จะตีแรง นั่นเอง เพราะงั้นใครที่ชอบความรู้สึกในการเล่นที่ระเบิดพลังใส่แรงๆตูมเดียว เพื่อตัดสินผลแพ้ชนะเลย น่าจะชอบ deck นี้นะครับ เพราะนี่เป็น deck สไตล์ combo แบบนั้น สำหรับ ride line ของ deck นี้ นะครับ ก็จะเป็น b a s t e e p ใบแรกนะครับ เมื่อ unit นี้ลง vanguard เลือกการ์ดจาก soul หนึ่งใบ call ลง rear แถวหลังช่องกลางของคุณแล้วคุณจะ soul charge หนึ่ง อีก text บอกว่าเวลายืน rear guard ถ้าคุณอยู่ในสถานะ Final Rush พลังนี้จะตัวแบล็ก unit นี้จะพลังบวก 5,000 นะครับ ก็เป็นตัว boost ตัวตีได้ทั้งคู่ เพราะว่ายืนพื้นที่ 8,000 พลังบวก 5,000 ก็จะเป็น 13,000 มันก็จะตี vanguard เข้าทุกตัวแหละเพราะเดี๋ยวนี้ van ยืน 13,000 กันทุกตัวแล้ว นะครับ ตัวถัดมาก็จะเป็น Anger Discharge เมื่อลง vanguard นำ rear guard ของคุณหนึ่งใบเข้า soul แล้วจั่วหนึ่งอันนี้ก็กะว่าไว้จั่วหาของนั่นแหละ อีกเทคหนึ่งยืน continue rear guard ถ้าคุณอยู่ในสถานะ final rush อยู่ในพลังบวก 5,000 ดังนั้นถ้าเกิดมันต่อหน้าหลังกันแบบนี้เนี่ย เท่ากับว่ามันก็จะบวกไป11,000 10,000 18,000บวกอีก11,000เป็น28,000 Persona Ride อีกทีก็จะเป็นตีได้38,000แต่ว่า wave แรกมันตีเท่าไหร่วะ25,000พอ stand ขึ้นมาแล้วรับตีรับ boost แบบนี้ก็จะเป็น38,000นะครับคุณก็จะเห็นว่ามันแรงตรงนั้นแหละ ส่วน Violence Bruce ก็พูดถึง skill ไปแล้วนะครับ เพราะว่ามันต้องพูดก่อนจริงๆ เพราะมันเป็นตัวหลักใน deck นี้นะครับ โทษที ในส่วนของ ride line ก็จะให้มาครบนะครับ อย่างละสี่ก็จะมีตัวเริ่มให้ใบหนึ่ง อันนี้ก็คือส่วนที่เป็นตัวสำคัญใน deck ทีนี้ก็คุณก็จะเห็นว่าสิ่งที่มันต้องการมีหลายอย่างมาก เอาชีวิตรอดให้ได้ก่อนหนึ่ง turn หลังจากยืนเป็นบรูซ มี Persona Ride และมี soul 5ใบ ฉะนั้นจุดที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการหา soul นั่นเอง แต่ว่ามันไม่ใช่ปัญหาหรอกเพราะว่า deck เนี้ยมันให้ตัวชาร์จ soul มาเยอะนะครับ หรือว่าใบออเดอร์ที่ใช้ชาร์จ soul ก็มีอย่างใบนี้ Brother Soul เล่นการ์ดใบนี้แล้วคุณ soul charge 2คือคุณโชว์ให้ฝ่ายตรงข้ามเห็นอย่างเงี้ยคุณ soul charge 2เลยนะครับ เห็นพื้นๆอย่างนี้จะสำคัญนะครับ เพราะว่า deck เนี้ยมันต้องใช้ soul เยอะ มันเลยต้องมี text ของออเดอร์ใบนี้ให้ใช้มาช่วยนะครับ แล้วก็โคลอซัสแห่งหมัดปฐพีแห่งหมัดธรณีสะเทือน เมื่อลงช่อง rear guard soul charge 1จากนั้นถ้าคุณอยู่ในสถานะ final rush counter blast 1พลังบวก15,000จนจบ turn ด้วย ก็จะตีได้ถึง28,000ถ้ามี Persona Ride ก็38,000อันนี้บวกพลังเพิ่มวะไม่มี ก็ตีได้เต็มก็ตีได้ประมาณ2838แบบไม่มี boost นะครับ ก็เป็นตัวที่ตีได้น่ากลัวอีกตัวหนึ่งเช่นกัน อันนี้ก็เลยเขาก็เลยให้มา4นะครับ ใบนี้ Steam Gunner Brody เมื่อลงช่องการของคุณ counter blast 1 shield บวก5,000จนจบ battle เอาไว้ใช้เอาตัวรอดนะครับก็อย่างที่บอก deck เนี้ยมันช้า มันต้องรอ turn หนึ่งก่อนเพื่อที่จะติดสถานะ final rush เพราะฉะนั้นมันต้องมีอะไรที่มาช่วยการเพิ่มขึ้นก็จะมีไอ้ใบนี้นะครับมาช่วย เพื่อเอาชีวิตรอด นั่นเอง แล้วก็ตัวนี้ไอเซอร์วานิลาพลังหมื่นไม่มีอะไรนะครับ Acrobat Presenter ใบนี้ก็เมื่อตีหรือ boost ถ้า van ชื่อ Violent Bruce soul charge 1ถ้าคุณติดสถานะ Final Rush soul charge เพิ่มอีกหนึ่งด้วย ก็เป็นตัวที่เอาไว้หา soul เพื่อ เอามาเป็นค่า cost ของ Final Rush นั่นแหละ ค่า cost soul blast 5นะครับ แล้วก็จะมี PG ให้ 4 ใบด้วย ในชุด ดังนั้นอย่างที่คุณเห็นมันจะมี charge soul อย่างน้อย3ใบ มาช่วยชาร์จนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นมันชาร์จ soul ไม่ได้เนี่ยถ้าเกิดคุณไม่มี soul ให้เล่นบรูซมันจะเล่นอะไรไม่ออกเลยเพราะทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับ text Final Rush กับ soul ของมัน ไอการ Persona Ride เนี่ยถ้าทำได้ก็ทำถ้าทำไม่ได้ก็ ตัดสินใจเอาว่าคุณจะยื้อไปอีก turn หนึ่งหรือว่าคุณจะ ปล่อยท่าใหญ่ใส่แล้ววัดดวงไปเลยว่าจะตีปิดตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับแต่ว่า Persona Ride ค่อนข้างสำคัญสำหรับบรูซเพราะว่ามันต้องการพลังที่แรงมากๆจริงๆเพื่อตีปิดเพราะว่ามันตีได้5 wave ใน turn นี้ นะครับโอเค trigger ก็ เหมือนกับกล่องอื่นๆนะครับก็จะให้ cri มา4ใบ heal 4ใบ draw 4ใบแล้วก็ front 3ใบกับ over trig ใบหนึ่ง นะครับ over trig ก็จะเป็นใบเดิมใบนี้ คนดีของเดิมของทุกคน นะครับ deck ค่อนข้างเข้าใจง่ายแต่ว่าเวลาเล่นจริงเนี่ยค่อนข้างยากเพราะว่ามันต้องพึ่งดวงเยอะถ้าเกิดคุณใช้แค่ starter deck เล่นนะครับ มันปัญหาใหญ่ ของมันคือการที่บรูซอีกใบหนึ่งไม่ขึ้นแล้วคุณทำ Persona Ride ไม่ได้ พอ Persona Ride ไม่ได้พลังบุกของคุณมันหายไปเยอะมาก แล้วเวลาตีปิดมันจะตีปิดไม่ได้ในบางครั้ง นะครับ แล้วก็ตัว deck เนี่ยมัน ไม่ได้จั่วเยอะทั้งที่ มันเป็น deck combo มันควรจะต้องมีจั่วอะไรมากกว่านี้แต่ว่าจั่วมันมีแค่ ride line ของมันใบเดียวเพราะฉะนั้น เป็น deck ที่ก็ยังต้องรอ BT เพิ่มเพื่อที่จะเก่งกว่านี้แต่ว่าเอาจริงๆโดยรวมมันก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะแค่ว่าโอกาสที่จะปล่อย combo ท่าใหญ่ของมันได้ค่อนข้าง 50-50 เพราะมันวัดกันเลยว่าคุณมี Persona Ride อีกใบในมือไหม ถ้ามีแล้ว turn ถัดไปคุณปล่อยท่าใหญ่ได้เปอร์เซ็นต์ชนะสูง นะครับแต่ถ้าเกิดทำไม่ได้เนี่ย อ่ะก็เป็นปัญหาละ อาจจะตีปิดไม่ได้จุดบอดอย่างที่2ก็คือมันต้องมีตัวตีแรงมายืนอยู่ข้างหน้าไม่งั้นพลังบุกมันหายนะครับ ตัวตีก็จะมี1 2และ3มีอยู่3ตัว นะครับ แต่บางทีมันอาจจะขึ้นแบบคุณอาจจะมีอยู่แค่เนี้ย ในสนามคุณอาจจะมีอยู่แค่เนี้ย หรือไอเนี่ย เป็นตัวที่ค้างมาจาก turn ที่แล้วแล้วพอเข้า turn เนี้ยมันกดเทคอะไรไม่ได้พลังมันหายมันเหลือแค่ 13,000 เวลามันตีมันก็ตีเข้าลำบากถูกไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาอย่างหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้ Persona Ride มันก็จะตีเท่าไหร่ 13,000 15,000 อย่างเงี้ย 20,000ใช่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ Persona Ride มันก็จะตีเบานี่ 15,000 นี่ 13,000 อ่ะคุณอาจจะต่อ boost เพิ่มเข้าไปอีกหน่อยแต่ว่าเวลาคุณตี wave แรกอ่ะมันไม่ควรจะ boost เพราะฉะนั้น พอลุกขึ้นมาเพื่อตี wave ที่2มันถึงจะ boost ได้เงี้ยเวลาตี wave แรกเขาอาจจะกาดหมดก็ได้แล้วรอปล่อย van แล้วพอ van ตีไปปุ๊บอ้าวตีชน trig อย่างนี้ พลังเขาเพิ่มขึ้นมันอาจจะกลายเป็นตีไม่เข้าก็ได้เพราะว่าไม่มี Persona Ride ผมเลยบอกว่าเล่น deck เนี้ยมัน วัดกันที่ว่า Persona Ride จะขึ้นมือไหมด้วย เพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้จริงๆ ไม่งั้นแล้วบางทีมันตีปิดไม่ได้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อเสียแต่ว่า deck combo ก็จะประมาณนี้แหละ <laughs> ข้อดีข้อเสียของมัน ข้อดีคือ combo แรงมาก ถ้าออกท่าทีไม่ตายก็เกือบตาย แต่ปัญหาคือจะหาของทำ combo ได้ครบไหมอันนั้นค่อนข้างลำบาก นะครับ ก็ไปหาซื้อมาเล่นกันได้นะครับ ถ้าเกิดคุณชอบ deck แนวระเบิดพลังใส่ฝ่ายตรงข้ามเขาแบบนี้ แล้วคุณไม่ค่อยกังวลเรื่องที่ว่าอาจจะทำ combo ไม่ติดหรือต่อให้ combo ไม่ติดคุณอาจจะหาทางอื่นเล่นแก้ทางได้เงี้ยอ่ะ deck นี้ก็น่าจะเป็นที่ชื่นชอบนะครับ เพราะว่าจังหวะการเล่นมันก็ค่อนข้างสนุกอยู่เอาจริงๆ แต่ว่า deck มันจะช้าไปหน่อยแค่นั้นเอง ถ้าเกิดมันไปเจอ deck aggro ที่แบบบุกใส่เร็วๆเงี้ยอาจจะมีปัญหาได้ นะครับ ประมาณนี้ ก็ถามว่าช้าแค่ไหนก็ช้าที่สุดใน 5 deck ที่ออกมาตอนนี้ครับ เพราะว่ามันต้องรอก่อน turn หนึ่งอย่าง bastion ที่ว่าช้า มันก็เล่นได้เลยตอนที่ขึ้นเกรด3ครับไอ deck นี้คือขึ้นเกรด3ปุ๊บก็ยังเล่นอะไรไม่ได้ต้องรออีก turn หนึ่งเพื่อให้ text final rush ทำงานแล้วก็ soul มี soul พอที่จะใช้ท่าใหญ่ของมัน นั่นเองประมาณนี้สำหรับ deck ของDiabolos Bruce Diabolos Violence Bruce นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลให้กับคุณผู้ชมได้ นะครับ สนใจก็ไปหาซื้อกันมาได้กล่องละ 99 บาทนะครับ กล่องละ100นั่นแหละ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับพบกันใหม่ข้างหน้าครับ สวัสดีครับ